ครับลุงจัดแล้ว เอาละล้างหนึ่งมาเด้อครับผม
ขอถ่ายรูปน้ำแน่เด้อจ้า
ถ่ายรูปน้ำไผ่ครับน้ำผมหรือน้ำเพื่อน ถามก่อนนะถ่ายรูปน้ำไผ่
เรื่องนี้ใจทุกคนแล้วบอกครับ
จ้า เขาให้แถมร่างละตู่ไหมคะ
ร่างละตัวลูก
เขาก็ซื้อแต่ลังเปล่าก็ได้ด้วย
ป้าป้า
ป้า ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมนี่
ได้
ได้
เดี๋ยวเจ้าจงตัวเจ้ากันเลย
ก็ติดดอกเขานั่นน่ะเนาะ
ไล่คนออกเพจเลยค่ะ
ครับ น้องสีเพิ่นสิห่อไปใส่น่ะ สิไปใส่
เบิ่งใส่เอ็นเด้อย่างเด้อไปเตะใส่เอ็นมาเด้อเด้อ
โอ้ยมาหอดก็ได้
มันใสเนี่ยผมเห็น
บ่ได้ปูแล้วเนาะบ่ได้ปูแล้ว
ไม่ได้ปูแล้วเมื่อนี้ ลุงพันธุ์เปล่ากล่าวเปล่ากล่าวเลยลุงพันธุ์
ครับกับสลากอะไร
อันนี้หนูเอามาถ่ายรูป
อ๋อ
แกจะพุงก็ยอง
เอาไปไปท้ายลุงพันธุ์ไปไปไปลุงพันธุ์ไปไป
ป้าเด้
ไปกันเจ้า
เออเดี๋ยวไปไปไป
ไม่ไหวที่เขาเห็นหน้าตลอด
เออเดี๋ยวเห็นหน้าไปก็ได้หรอก เออเห็นหน้าไปก็ได้
ไปถ่ายด้านหน้า
หน้ากูก็ได้
ระวังระวังเอ็นเอ็นคนเด้อ
ไอ้ที่เจเอ็นมันอีกแล้ว
โอ้ยบอกไปตัว ระวังระวังเด้อ ขี้ตมเด้อนะขี้ตมเด้อ
ระวังตกลมนะครับ
ระวังติดตีนนะครับผม
พี่โต
ย่างไปแล้วนะระวังติดตีนนะพี่เด้อ ตมตม
กี่ตมเด้
ลุงหายยัง พูดเลยตัวเราหายไป ไปไปท้ายลุงก็เพื่อนได้ไป
ที่เขาไม่ล้างมืออยู่ ที่เขาก็แจงไม่แท่งไม่ล้างมืออันนี้ติดมือ
ยังดอกคนบ่ขอจับมือหรอกมั้ง
จะหันมาเลยติ๊กต็อกเขาเลยว่าอะไร
จะให้ป้าแตน
ว่าอะไรเขาขับรถกับติ๊กต็อก เราก็เลย
เข้าไปอีกจะคน ขออีกจะคน
อืมเด้
กลัวบ่โซน่ะ
ลุงพันธุ์เด้
มายืนฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
แจ็คมันไม่
มันบ่เกินกันอ้ายอ้ายยับมาเนี่ย
ครับผมได้อยู่
สวยมาก หันฉลากกดไลค์ให้น้องหน่อยนะคะ หนึ่ง หนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปนะคะ ใช่หนูไม่ได้บอก
ใช่เขาบอก
มีสองมือครับ
ของข้าม
เดี๋ยวนั่งดีกว่า
หนึ่งสอง ซูมเหรอคะซูมอีกมา
อ้าว ตากล้องมาถามคุณ action ได้ไงล่ะ
หนึ่งสอง มีใครเดินผ่านข้างบน
ยกดื่มให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
เอาพยาพันธ์
เปิดเปิดเปิดยกเลยเจ้าหน่อย
ยกดื่มยกดื่มโอ้ เครื่องดื่ม <laughs> ลุงพานคึกคักเนี่ย
ยกดื่มเลยค่ะ
เอา
กาแฟ
เป็นยังไง โอ้ยคนนะ <laughs> เอาละ
ฟ้าหายฟ้าหาย
อันนี้เอานี่ให้เลยป่ะค่ะนี่
ยังไม่ทันได้นี่ โอ้ย
อันนี้หนูต้องเอาฝา
เอาเลย
เอาไม่ขวดเขาไม่ให้ฝา
เอาคืนแค่ตัวแถม
โอ้จะแถมค่ะ
โอ้อันนี้คือตัวแถมหมดเลย
นึกว่าเดี๋ยวฝาขึ้น
ฟ้าฟ้าขอฟ้า ฟ้าก็จะไปส่งใส่
มาจังได๋เพิ่นเอาคืนแล้ว
แจกเสื้อด้วยบอก
ไม่ต้องซื้อลังนึงซื้อลังนึง
นะคะแล้วก็
ซื้อลังนึงได้อะไร
มานะคะ อัปเดตศาลาต่อนะคะ
เดี๋ยว บอกว่าดื่มที่5 ขวดเรามี2 ขวด
แน่เดี๋ยวพวง เพิ่นเอาลงมาอยู่นี่ผมเพิ่นน่ะ
พ่วนพ่วนพ่วน ลุงพันธุ์
จ้า
พรีเซนเตอร์มาธรรมดา
สาวเราบ่ใจสั้น ไปเอาไปบ่ได้เดี๋ยวไปใจสั้น
สองเลยเด้อ
ไปแม่พ่อใหญ่พ่น
เขาจะเลี้ยวเลย
ใส่เพิ่นมาดื่มฟรีหาขวดครับ โอ้ย
เอาข้างก่อน
ใจเกินร้อยใจเกินร้อย
คนเพิ่นเอาของฟรีให้นะบ่เห็นสั่น
ใจเกินร้อย
ถึงวันนี้นะคะถึงวันนี้บ่ายโมง 35ก็เปิดแล้ว
ใครเปิดฝาเลยใครเอาอยู่
เอ็มลอยเปิดฟ้ามาสมัครอยู่แล้ว
โอ้คนรุ่นนี้เปิดฝาคนเปิดเด้อ
เฮ้ย
โอ้ใจสั่นว่ะ
เฮ้ยคือบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยมาบอกข้างไหนละทุนอ่ะ
โสดเด้อว่าโสดเด้อบอกไปทั่ว
เนี่ยเราโสดก็โสดทุนอ่ะ
เอาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว6 นาทีเลยนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
แข็งแรงนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มา อะไรอะไรเพื่อนพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงพันธุ์แล้วเป็นจังไหนดิ
รับพนักงานเพิ่มบ่ครับ
เจอสาวๆไม่ได้ใจดี
เอาไว้ข้างกองใต้
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะลุงพันธุ์เนี่ย
มา
เอาย่าไปถามไหม ไปถามไหม ถามลุงแล้วว่าไปให้ไปเฮ็ดบ่ วันนี้เราจะมาหาลุงช่าง
โอ้ครับผมได้เลยครับ
เราจะมาหาลุงช่างโดย
หนู
จุ๊บเจ้านะระวังเด้อ อย่าปาก
อย่าปาก หลักฐานเต็มเต็มอ่ะ
ได้ที่ระวังติดตีนนะนะ ว่าไอเอ็นมันติดตีนเจ้านะว่า
ลุงพันธุ์เอ้ยคอยสั่งกาแฟเหรอได้น่ะ คอยสิบแลนอยู่ว่าเธอนี่น่ะ
เอาไปตั้งไว้พูดหน่อยไอ้กินเมื่อน่ะ
ตายแล้ว นี่นะคะ ก็ต่อโครงต่อกันสาดกันฝนมาเรียบร้อยนะคะ ด้านนี้แล้วก็ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวรอติดนะคะ รอติดสัง รอติดอ่ะ แผ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อันถ้าพ่อเป็นเนี่ยพระผสมปูนนี่มา
เดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ยนากัน โอ้
นี่ทับแผ่นมาในน้ำ
สายแปด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ